อืมจะได้กูน่ะ ไม่ร้อนเหรอคะ เอ๊ะทุกคนสุกแล้วว้าวดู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 มือเหล็ก โอ้โห สุดยอดมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ ความสุขเกิดขึ้นจากใจนะคะ อยู่ไหนก็เที่ยวได้กับน้องต้าพาเพลินนะคะ ค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องต้าก็อยู่ที่สวนนะคะ พอดีว่าน้องต้าจะมาเก็บมันค่ะ ก็เลยอยากจะพาพี่ๆทุกคนมาช่วยน้องต้าเก็บกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ซึ่งมันนี่นะคะ เราก็ปลูกแล้วก็ไม่ได้ขุดแปลงขึ้นมาค่ะพี่ๆค่ะ โอ้โห แบบอันนี้มันใหญ่มากเลยอะดูดิ โอ้ใหญ่เวอร์ สุดยอดอะนี่ ใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่า มันเป็นพันธุ์แบบบนดอยหรือเปล่านะพี่ๆนี่ ถ้าเราสังเกตเราจะขุดตรงไหนก็คือเราก็ต้องขุดที่แบบมันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห อันนี้ลูกเล็กเนาะ ไม่เป็นไรตอนนี้คุณแม่ก็เป็นตากล้องให้อยู่นะคะ ฝึกให้คุณแม่เป็นตากล้องให้ค่ะ อีกครั้งมาตัวจื้อ
ตัวอะไรให้เล็บไปใหญ่
แหละ
รุ่นนี่แล้วก็พอรู้ใหญ่ด้วยไป
อีน่ะ โอ้ช่วงนี้ก็จะว่างหน่อยเนาะ ไม่ค่อยไปไหนเพราะว่า <laughs> ทำไร่ทำสวนเสร็จแล้ว อีกอย่างก็คือถั่วแดงที่แม่ปลูกไว้ก็เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเราเราขุดเป็นแปลงแล้วก็ค่อยปลูกนี่มันก็จะง่ายหน่อยเนาะ แต่อันนี้คือเราไม่ได้ขุดแปลงขึ้นมามันก็ยากนะว้าว โอ้โห ดีมากเลยเนาะ เนี่ยแต่ละลูก กองไว้นี่ก่อน นี่ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ นี่ อันนี้ข้างในมันจะสีขาวนะคะ มันจะมีอีกโซนหนึ่งค่ะที่น้องต้าปลูก มันจะสีม่วงแล้วก็สีส้มนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้น่าจะไม่มี
โอ้ยสุดดูอะไร
ไหน โอ้โห อันนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะพี่ๆทุกคน ว้าว ลุ้นค่ะ อาลัมมาลุตุตุ สุดยอด น่ากินมากเลยค่ะ
我给钱，
อาตีแล้วล่ะเดี๋ยวหมอ
给我的不钱，
อืมมันนี่ค่ะจิ้งเงี้ยแก
我给他快些，我都多吧，你看那里比。
ใหญ่เกินก็ <laughs> พี่พี่คิดว่าอร่อยไหมคะถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย
我都没。
เออ น้องตั๊กกินไม่หมดนะ แบบเนี้ยกำลังอร่อยนะ เราไปแบบ เราไปปิ้งกินเงี้ย โอ้โห อันนี้นี่ใหญ่เกิน <laughs> เกือบโลหนึ่งเลยเลยเนี่ย น่าจะโลหนึ่งได้นะเนี่ย ว้าว เยอะจริงๆเลยนะคะ โอ้ยฉันหน่อยสวยนี่เลย โอ้โห อันนี้ก็ใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ นี่ โอ้ย นี่ทุกคน โอ้ใหญ่เบิ่มเบิ่มมากเลยนะคะ นี่ทีแรกอะก็คิดว่าเอาตะกร้าแบบเล็กๆอะ คือน้องต้าก็ไม่เคยมาขุดเหมือนกันนะคะ น้องต้าก็คิดว่าเออที่ปลูกไปอะมันก็น่าจะแบบ ประมาณเนี้ย แต่นี่คือไม่เลย ใหญ่มาก โอ้โห เอากะโอ๊ย นี่ ใหญ่มาก เดี๋ยวน้องต้าจะเอาไปทำอะไรต่อพี่ๆต้องลุ้นไปด้วยกันต่อนะคะ ตอนนี้ <laughs> ขอกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็ต้องมาล้างหลายรอบเลยเนาะ ไม่งั้นนี่โอ้โห อันนี้คือชอบมากเลยมันเหมือนคล้ายๆขวดน้ำเนาะใช่ปะค่ะตอนนี้นะคะพี่ๆค่ะ เราจะมาต้มที่บ้านคุณป้าคนนี้นะคะโอ้โหอันนี้ค่ะหลวงมุสันค่ะอ๋อมุสัน
แต่ละมันแต่
ฮะ สวัสดีค่ะเดีย
แต่แต่ในบ้านละ
อันนี้ลุงเจ้าของบ้านนะคะ เลเลชิกินะมันก็
啊，
เลเลชิกินะ
那到时不是你。
อ๋อทุกคนนี่นะคะชาวดอยอ่ะเวลาเขาเก็บพริกเสร็จเขาก็จะมาตักแห้งนะคะใช้แดดเนี่ยแหละค่ะดีนะคะเวลาใช้แม่อูเนี่ยได้ปอกเรียหมอเราก็โอเคหมอ
嗯，马路那嗯。
อืมใช้แสงแดดนี่นะคะดีที่สุดแล้วค่ะพี่ๆค่ะถ้าเราใช้ เขาเรียกว่าอะไรแล้วก่อไฟแล้วใช้ ความร้อนของไฟเนี่ยมัน มันเสียไวมากเลยนะคะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าทางภาษาน้องต้าเขาจะเรียกว่า มุสาลอก็โอนะคะ เจ๊คืออู้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่โอ้เดี๋ยวจะพาชมลักษณะบ้านของคุณลุงนะคะนี่สวยงามมาก <laughs> บ้านน้องมีไหม นี่หรือท้อจ้ะ โตแล้วน่าดูนานท้อ นี่ ลุงเขาก็น่าจะปลูก เอ้ย นี่ ปลูกใบชาด้วยนะคะหมูก็เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ นี่ชาวดอยเขาก็จะนิยมทำแบบเนี้ยพี่ๆจะคล้ายๆกันเลยแหละ เออเออเออ พี่ๆที่อยากจะนำเสนอให้พี่ๆก็คือ ยุ้งข้าวเนี่ยนะคะสมัยโบราณมากเขาก็จะเอาไม้ไผ่มาสานค่ะพี่ๆคะพอเอาไม้ไผ่มาสานเสร็จใช่ไหมอ่ะเขาก็จะเอาขี้วัวขี้ควายมาแปะแปะแปะค่ะ นี่ เห็นน้องต้าจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเอาข้าวมาใส่ไว้ในนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่แล้ว โอ้ย <laughs> โล่งเลยค่ะ โอ้ เขาไม่ใช้กันแล้วนะคะ นี่แล้วก็สมัยก่อนนะคะก็จะเอาแบบ นี่ มาคลุมไว้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ะ ลืมแหอ่ะเออแหก็พยายามนึกชื่ออยู่ก็นึกไม่ออกอ่ะโอ้โห นี่ โอ้ย โอ้โหบรรยากาศดีมาก ชอบอะ เป็นคนดอยชอบอยู่ดอยมากพี่ๆรู้สึกว่าบรรยากาศดีอย่างเงี้ย ไม่วุ่นวายกัน อันนี้เล็บมือเล็บเท้าอะไรเนี่ย ไก่ปะ น่าจะไก่นะคะ นี่ปัจจุบันเขาก็จะเอา นี่กระสอบข้าวมาเก็บไว้ในบ้านเราเพราะว่ามันจะมีหนูมาแกะมาแทะเงี้ยเนาะแล้วอย่างคือยังไม่ได้ใส่ในยุ้งด้วยแหละ อาจจะด้วยความที่เพิ่ง ทำเสร็จเพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จ ยังได้ไม่นานเนาะ นี่พี่พอเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะเราก็มานั่งห้อยขาเงี้ย โอ้โหแบบโอ้ย ไม่ได้เราอ้วนไป นี่ <laughs> นี่มาดูบรรยากาศตรงนี้ค่ะนี่ลมโชยเข้ามาเย็นสดชื่นมากเลยนะคะมองลงไปเราก็จะเห็น ทิวทัศน์ที่สวยงามสง่า เห็นมองไปเราก็จะเห็นหนองน้ำด้วยเนี่ย โอ้โห นี่ อ๋อ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ เออ อันนี้ก็อาหารหมูเนาะต้มไว้ให้หมูค่ะ
อืมมาเลย
อืมสปูมาได้ดูเนาะหม้อไม่ใหญ่ก่ะบ้านอ่ะ
อืมได้
อ๋อ
ใช่มั้ย ชิพานะได้สิได้
คุณพี่ชื่อพี่อะไรนะคะพี่รัตดาเนาะ
อืม
คุณป้าเป็นคุณพี่เลยสิอะไรบ้านเนาะ
อืม
<laughs>
แค่รู้รู้เลยก็เลยได้เลยสิ แล้วก็มีแค่สามได้
เอาบอลนะจิเนี่ยชมซันฟอร์ดเนาะ
ยังไงอันก็มัน อันนี้ ก็ได้
นี่ นี่สมัยก่อนก็ไม่มีตะกงตะกร้าใช่ไหมเขาก็จะสานตะกร้าแล้วก็เอาช้อนมาใส่ในนี้ค่ะพี่ๆค่ะ
ที่เขาก็
โอ้โห
เนี่ย
ยกไปแล้วยกไปแล้ว อะไรนะฉัน
ตัวนั้น
อ๋อ อูแม่อ้ว
ขอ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 
มันจะผักกระเสือน่ะ อ๋อ
ดูแล้วโอ้บาสุระจะพาลองเนี่ยสวยมั้ย
อืมมาล้อมเฮีย
แกแล้วไม่รู้ละ
โอ้โห สุดยอด
ไม่ใช่มากนะติเลยแกดูว่าสิ
อืมแบบนั้นเมีย โอเคพวกนี้ อันนี้ ปกติเลยอย่างแรกนะดูควาเนาะ
อืมดูก็ใช่
นะดูควานะเตยทอดฉานนะคะเอาไว้คน อาหารหมูค่ะที่เราต้มให้หมูอ่ะ
ไอ้ข้าเตะอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ข้าเตะอะไร แถวไปค่ะ
ทุกคน ควัน มันเยอะมาก อันนี้ตู้เย็นของพี่เขานะคะ <laughs> โอ้ยใครอยากให้ไร มันก็นี่เลย
他天他叫那个，
那对开了个
เลือกของกันอ่ะโอ้โหเอาไว้ใส่ถ้วย
那我啊，
สวยมาก
啊我那叫那个，
ชอบ ฮะ
你看起来。
啊我那叫那个。
อะไรแน่
Ngwa me uko poera mara be teula.
โอ้ ทุกคน นี่
阿ဖလာ
หลอดไฟจ้า
啊
ใส่ไว้ในถุงฮะ
阿ဖလာ菜的对
อ๋อพี่เขาบอกว่าถ้าใส่ไว้ในถุงแบบเนี้ยมันจะชัดเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือแมลงนั่นแหละมาตอมไปเจ๋เนาะเออแมลงก็มาตอมแต่ว่าด้วยความที่คนดอยเนาะเขาก็จะก่อไฟก็จะใช้ฟืนแบบเนี้ยเนาะแมวคือเนี่ยหมอแมวไปหรือเนี่ยถอดซูนเลยเนาะควันออกมามันก็จะดำหมดเลยก็เลยแบบโอ้โหเอาถุงมามัดไว้โอ้โหเจ๋งมากเลยอะไม่เคยเห็นจากที่ไหนเลยนะคะ
เออ
อีกหน่อยก็คงสุกแล้วเนาะ รออีกสัก สามสิบนาทีอะเตือ
嗯，
ตื้อเลยเหรอโอ้ย
对了，
ทุกคนแล้วอีกอย่างนะคะ นี่
你啥的？
Musa ndu oro pido ya.
ขนมปิ๊บ <laughs> ไม่ใช่นะคะ พี่เขาแบบตักแห้งพริกเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาใส่ไว้นี่ค่ะเพราะว่าเหมือน อ่า
是啊，
Lore he ove ware su.
อ๋อเหมือนแมลงอะไรพวกนั้นไม่มากัดต่อยนะคะนี่เขาก็จะเก็บไว้ในนี่
我的是啊，嗯，那就是啥
อืมแต่คือล่ะเนาะ
那老了啥也，我我个不着皮我的，啊我呀，
Ame ko nya o me ya fi ka he ko be.
哎那 个 我该不老了还也对，
Pe cha le lo boko.
อืม
我也，啊么呀对，呃，少给来，个哦两个路给面我那
Mm. Boko.
是是哎，不搞那个啥，如果是的，这啥是我们。
อืม สิญญาวะหอนะฟรีฟรีความนี่ทีนะแม่
那那我那不是但但的是你还提了，是你这是是了我们，还我我提我
สิญญา เชซูเนสตอไปที่มือเลยนะหมอ
啊不，哎，啊，说去 查还在那查，
Ma hade be cho de li
เออ
嗯，
li ho phem han da ne kuro kuro te ta ko li ke wa le.
哎，
Te se li ke re da.
啊 错呃，啊错呗，
Cho me da ke le.
哦，
Ni che do na e t e p e na li ke le de.
呃，
อืม
这样呐，是没把开了么？
Ta se zi go sa
เออ
<laughs> 这
ye de.
ลีดาเพดเปรจะได้เราเหมือนกันตะกูท่านฮามาหมอนี่ดูลีเพดกิระสลีแกเลยเออเอออาตาคันเนี่ยว่ากิโลเพบนี่
是个这是个啥子？嗯，对啊，我那也办不了，西还是来了他呢，你去了呗，你不来去了，啥么去头的，
เออ
ดู到开来的我，
เออชมมัวบ้าเจเจ
呃，老了，
อะโมเซ le ko o mi ro ti de hui we.
呃，我这 没 个把的不要的米啊，不要的米呢，
Ya ba ta lo. Ta se zi sa do ba.
但 是 这个啥人呢？
Ta se zi go pa ba lo.
呃，这是这个我的，我老毛了呀，我这都了啦。
ทีนี้พอติรุนเนี่ยพอติรุน
แต่สิญาเนี่ยอ่ะโอกะ
啊，不对了，
เนี่ย
อ๋อพอจีรัวเลยนะได้ชิวหมอ
那都我的不没还我的我是搞的都不说就这白呀，
เต้นนะ
这没我没管，管了哦，不多了，那是这个坏的，是这个坏来提个坏的。
สิญา ค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องต้าก็จะแปลให้เป็นช่วงเป็นช่วงแบบเพื่อไม่ให้เป็นการพูดคุยไม่ได้เสียบรรยากาศเนาะค่ะดีว่าอ่าพี่เขาก็พูดถึงคุณป้าค่ะที่เขาลงไปที่กรุงเทพนะคะไปดูแลหลานของเขาเงี้ยค่ะเขาก็พูดถึงว่าเออก็คิดถึงนะถ้าอยู่บ้านก็จะไปเที่ยวหาจะไปกินข้าวด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอยู่ที่นู่นจะเป็นยังไงคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเงี้ย
啊，过来给啊，
เออฮะเคยนะ
那么，
เลือกชื่อที่เนี่ยโม
那个，哎，那这个那那个，
อืม โอเค
那个来么，
เออเดี๋ยวมันหนักกว่าเนี่ยเร็วเนี่ยโมอืมบัตรชับพันก่อนนะคะนี่ก็
刚好个，嗯，那个，嗯，那拆裂，
แต่มี
嗯，在这就在为我毛毛我个还分，
เออ
还分了两两个多，
เละเละเละ
两么。
ตอนนี้ตอนนี้แล้วก็ระหว่างที่เรารอมันสุกนะคะพี่ค่ะเราก็พูดคุยกันไปก่อนนะคะพูดคุยโม้กันไปแต่พี่ก็คุณพี่เขานะคะก็ชวนไปส่องปลาค่ะในคืนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าได้ไปก็จะถ่าย บรรยากาศให้พี่ๆได้ชมกันเหมือนกันค่ะ เนาะ
嗯，来，
เดี๋ยวมีเรื่องเนี่ยเมื่อโม
来，啥人是呢？啥人在吃呢？
แต่คือ
吃啊，
อืม
吃来么？来来，他们还哭说他嘞，
อืม
还哭来还哭来，咱那开那哭来吧，
เดี๋ยวเรื่องเปล่าเนี่ยเมื่อโม
他么哎，你来地头去，
เออแล้วคุณเนี่ย
嗯，哭哭了，我的天，我我们来，就，
เออ อืม
แต่ถ้าบัวจะได้แต่ดูดู
<laughs> บารมีแน่
哎呀，天啊！
อีคาบัว
就是没听我唱了，
อีคาบัวก็มีเนี่ยหมอ
我那个没来这个咧，
โอ้ อืมจะได้กูน่ะ
我我来，
ไม่ร้อนเหรอคะโอ้โห
呃，这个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 ，
จะมาโชว์ด้วย
那就快了，
ที่เหลือคุยนะ
快快快，那就快点回来这里，
อีมอนน่ะดอกว่า
我没
โอ้
รอดู
ควันนะคะทุกคนคะ
อุตุกะ
อืมเราเดือกว่าเราเดือกว่า
都亏钱的，哎呀。
ได้มีน่ะตู้เราไปเต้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 กู
呃，说啥没得呀？
เป๊ะเป๊ะ
啊对，我来了，这个确实是。
เออโน่เนี่ย
โอ้ย
โน่เนี่ยเบียเออ
คุย
ตะคุย จิเด็ดพาเกตไทยอ่ะ
啊，
มือเป็นเหล็กหรือเปล่าพี่
你那是干干的，
แบบเหมือนแบบ
我也把的，
อามีด้วยน่ะโอ้โหจอดบุญก็ไป
哦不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 哦行。
อู้
把带把把带把我的把块皮把我的来过，
อ๋อ
<laughs> 我的来过我的过过，他有数啊。
อืม
<laughs>
တော့ဆူအိ
คือพี่เขาบอกว่าไม่ต้องเป่านะคะคือมันร้อนมากเลยขนาดแค่แบบจับมือนี่แบบโอ้โห
တော့ဝါဦးစုရ
เดี๋ยวอุสุเตระ
တဲ့တော့နီရနေအကတော်တယ်ညူကတော်တယ်ညူက โอ้ဒီပေါ်ဘူးကရတဲ့အမီလေးပတ်တယ် ပေါ့
อืมอร่อยอร่อยอาวิเนี่ยหมอเชื้อราหวานมาก
อืม ကျွန်တော်တော့ပဲချတယ်အေးဒီချာ
เออบังก็คือแบบ
ဒီဘာမှရေးချအေး
เอาเธอเคลียร์ไปแล้ว
တော့နေအခရာ
มาเดี๋ยวจะกลัวแล้วเจนแต่อุสุเก
ก็จะชิดเดบไรที
မေရာ
อืม
ဖ လဲခွာတော့ မောထား
กินไหมคะทุกคน กินไหมกินไหม
ก็ว่ากุดลบปีจ้ะเรามันเพื่อบอกว่ามีเลย
ငါကလဖီအော်
เอามา
အော်ညချပါတဲ့ဆိုင်
แต่เต้มาทนดีนะเมย์ก็มาทนดีนะ
ဇတဲ့မှာတော့ဒီပါတဲ့ကလာမာကလာကရမထုဒီနေ
อืม
ကလည်းမထုဒီနေဘီရာ
อืมต่อเสีย
ဘယ်ဆိုဆိုင်ရောဆိုင်
อืม เพื่อนเขาบอกว่ามีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะอร่อยนะ
อืมဘယ်
อืมไม่เอา
อืม
ก็มูหมอ
อืม
นะละมุนนะ
နမူအမော
อืมอืม เจ๊ เย้ทุกคนสุกแล้วว้าวดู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 มือเหล็กโอ้โห สุดยอดมาก โอ้โหทุกคน ดูควันออกมา
เออพอได้เลย
เออบาน้ำมีบะ กินกินกินโอเตโอเต มันจะติดเราเล่นดาปูเลย
တေလာဒီပူရ
อ๋อเออ
အဲ့ဒိုစီကနေ
เออฮะ นี่เราขับกันเราหรือช่วยปะ
အမီကလီ
พอหวานละ
မ ရလာကိုခတော့ဘာဘော
เออ
มาเล่นท่อนโอเคอื่นท่อนโอเค ได้ค่ะนี่นี่นี่ มันกว่าเราด้วยกูเนี่ย กี่ล้อกู
တရီဖော
เออจะพอได้บูบะ
မကဖော
โอ้มันละเอียดโอ้โห ร้อนแทนมากเลยนะ
你看老快有块钱
โอ้พี่เนี่ยพันเลยเนี่ยโอ้ติดค่ะ
嗯，nó còn phan ừ bữa nằm quỳnh cái kia thì ổn
คือโปเวลาในช่วงหนึ่งอะกว่าละลิ้นแต่กว่าละลิ้นนะ
nó ồ ồ đo nè cô là ổ tao ôi
พอ พอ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 
เออกว่าละแค่เหลือ
กินบ่หมด
ที่ซีเถอะแค่
ờ bạn quay lại cái lệ
ดูดิน่าทานไหมคะทุกคน
mà là cái đó này
น่าทานมากเลยเนาะ
mà là cái
นี่ รูปนี้นี่คือแบบน่ากินที่สุดแล้วนะคะ
เออนะ แต่ สลายให้ออกได้ได้ออก อืม
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อ
ทุกคนมาออกด้วยกันค่ะออกก็คือมากินด้วยกันนะคะ ให้ออกสเกาะ
อืม
还是不这个月，
อืม อันใหญ่ๆนี่ไม่มีใครกินนะ
อะไรเล็ก
มันใหญ่เกินอ่ะเนาะ
这怕哪能啊？
อ่ะบินน่าจะชิโก้ด้วย
这小老皮的那个，啊个。
อืม อ่ะก็ม้วนแหละอ่ะก็ม้วนเราเบื่อเพลวเนี่ยทำไม
啊，啊，不么子呢？嗯，那个，
จมจ้าเมียเหรอ
那个推还到了爸爸。
อันนี้เหรอ
嗯。
ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้าก็ต้องขอฝากบรรยากาศน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าหากพี่ๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของน้องต้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้องต้าพาเพลินด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。